เสียเสีย
<laughs> ทำอะไรน้ำบ้านหนูฮะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย Teddy no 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 เฮ้เฮ้เฮ้
มากกับความเนี่ย
มักตัวมันมัก นะพอลูกพอ
กัดมากูเด้อ
แขวคมอยู่เด้อ
ไปไปไป
แขวคมอยู่เด้อหมาตัวนี้
พูดไปตัด
อ้วนอัวอ้วนอัว
เสีย
ไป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  ดูเฉยๆลูก ดูเฉยๆไม่ทำร้ายกัน นะ อุ้ยอุ้ย ใจด้วน ใจด้วน No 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 stop Teddy
ฟันขมมึง
Teddy มีฟันอยู่นะ มีฟันข้างหน้าสองอันนะเว้ย no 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 no
ขี้บิดวะ
หามึงเอ้ย